สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องสำคัญสำคัญกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเอ่อมาดูกันที่ประเทศเพื่อนบ้านเราสปปลาวครับกำลังจะมีการประชุมที่สำคัญมากๆเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คือการประชุมสภาแห่งชาติชุดที่ เก้า ซึ่งเป็นครั้งที่ สิบ แล้วนะครับสำหรับสมัยสามัญนี้
ใช่ค่ะ เป็นการประชุมที่น่าจับตามองมากทีเดียวค่ะ
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเอกสารทางการเลยนะครับ เป็นประกาศของสภาแห่งชาติเองลงนามโดยท่านเลขาธิการ สภาแห่งชาติ ท่านนางอำไพวรหลองบุญแพง
อืมหืม เป็นข้อมูลที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ลงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ สดใหม่มาก เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาลองแกะดูกันครับว่า การประชุมนี้ที่จะเริ่มวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ ไม่ใช่แค่ดูตามวาระเฉยๆ นะคะ
ครับผม ไม่ใช่แค่รายการวาระแต่คือเอ่อความหมายหรือว่าทำไมช่วงเวลานี้มันถึงสำคัญมากกับทิศทางของลาวในอนาคต มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าประเด็นหลักๆ เลยคือการมองทั้งอดีต มองย้อนหลัง แล้วก็มองไปข้างหน้าพร้อมกัน
ใช่เลยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการเอ่อเรียกว่าประเมินผล แล้วก็วางแผนใหม่จริง ๆ ค่ะ วาระแรก ๆ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการพิจารณาผลการทำงานตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา
อ๋อ คือช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็จะครอบคลุมแผนหลักๆ ของประเทศเลย ทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า แล้วก็แผนงบประมาณ แผนการเงินเงินตรา
เหมือนเป็นการเปิดบัญชีดูเลยนะครับว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดูว่าประเทศเดินหน้าไปทางไหน เป้าหมายที่วางไว้ทำได้แค่ไหน โดยเฉพาะปีล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจะเอ่อกำลังจะผ่านไปนี่แหละค่ะ
การทบทวนแผน ห้า ปีนี่ ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ
ค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเลข
แต่มันคือการดูว่านโยบายที่ใช้ไปเนี่ย มัน work จริงไหม ได้ผลหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าดูบริบทโลก สถานการณ์ในประเทศช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาด้วย
ใช่ค่ะ น่าจะมีทั้งเรื่องที่ทำได้ดี แล้วก็เรื่องที่เอ่อเป็นบทเรียนสำคัญสำคัญนะคะ
ครับ ซึ่งบทเรียนพวกนี้แหละ ที่จะเป็นฐานในการก้าวต่อไป
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่อีกวาระสำคัญอีกส่วนหนึ่งเลย ก็คือการพิจารณาแล้วก็รับรองแผนสำหรับ ห้า ปีข้างหน้า คือ สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบสาม
อ่ะฮะ มีทั้งแผนระยะยาวแล้วก็แผนเฉพาะปีหน้าด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมฉบับใหม่ คือฉบับที่ สิบ ร่างแผนงบประมาณ แล้วก็ร่างแผนเงินตราสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ด้วย อันนี้คือการวางเข็มทิศใหม่ให้ประเทศเลยในระยะกลาง
จากการดูอดีตมาวางรากฐานอนาคต ฟังดูก็เป็นขั้นตอนปกตินะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัตินี้สิ การเปลี่ยนผ่านจากแผนเก่าไปแผนใหม่ ในสถานการณ์แบบนี้ของลาวมันมีความท้าทายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อุ้ยมีแน่นอนค่ะ ท้าทายมาก โดยเฉพาะเมื่อมันไปเชื่อมโยงกับอีกสองเรื่องใหญ่ ๆ ที่ถูกยกขึ้นมาเป็นระดับเอ่อวาระแห่งชาติเลยนะคะ
วาระแห่งชาติเลยเหรอครับ เรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องแรกคือการแก้ปัญหาความยุ่งยากด้านเศรษฐกิจกับการเงินค่ะ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่ากระทบหนักกระทบกว้าง
ครับ เรื่องปากท้องสำคัญ
ค่ะ ส่วนเรื่องที่ สอง ก็คือการจัดการกับปัญหายาเสพติด อันนี้ก็เป็นวาระแห่งชาติเหมือนกัน การที่ต้องมาทบทวนผลใน สอง เรื่องใหญ่ ๆ นี้ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา แล้วก็ต้องวางแนวทางสำหรับอนาคตด้วยเนี่ยมันเอ่อซับซ้อนมากค่ะ
โหจริงด้วยครับสองเรื่องนี้ทั้งเศรษฐกิจการเงินทั้งยาเสพติด การประชุมครั้งนี้เลยไม่ใช่การวางแผนธรรมดา แต่เหมือนเป็นการพยายามหาทางออกจากความท้าทายใหญ่ ๆ ของประเทศเลย
ใช่ค่ะ
น่าสนใจว่าจะมีแนวทางอะไรใหม่ ๆ ออกมาไหมที่มันจับต้องได้
ค่ะ ผลจากการพิจารณาสองวาระแห่งชาตินี้นี่แหละค่ะ ที่หลายคนน่าจะจับตามองมากที่สุด ว่ามันจะสะท้อนความเข้าใจปัญหา แล้วก็ความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาได้แค่ไหน
ครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องการจัดการงบประมาณที่น่าสนใจนะครับ คือมีการพิจารณาปรับปรุงงบประมาณของปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะหมดไปนี่แหละครับ
อ๋อ มีปรับกลางปีด้วย อ่ะแล้วก็มีการจัดการเรื่องเงินเกินแผนของปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งอันเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามบริหารการคลังให้มันเอ่อสอดคล้องกับความจริงมากขึ้น ให้มีประสิทธิภาพขึ้น
การปรับปรุงงบประมาณนี่ก็สะท้อนว่าต้องยืดหยุ่นนะครับ ไม่ใช่ทำตามแผนเป๊ะๆอย่างเดียว ต้องดูสถานการณ์จริงด้วย
ใช่ค่ะ ต้องปรับตัวตามสถานการณ์
ทีนี้นอกจากเรื่องนโยบายเรื่องแผนระดับประเทศแล้ว การประชุมนี้ยังมีการตรวจสอบการทำงานขององค์กรสำคัญสำคัญของรัฐด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกมิติที่สำคัญมาก คือเรื่องความโปร่งใส ความรับผิดชอบค่ะ องค์กรหลักๆ ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุล รวมถึงองค์กรในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย จะต้องมารายงานผลงานช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเหมือนกัน
ครับ คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ แล้วก็ผลงานเฉพาะปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย แล้วก็ต้องเสนอแผนสำหรับ ห้า ปีข้างหน้า คือ สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ แล้วก็แผนปี สองพันยี่สิบหก ด้วย
โห ครบเลยนะครับ มีองค์กรไหนบ้างครับที่ต้องมารายงาน
หลักๆ ก็จะมีองค์การตรวจสอบแห่งรัฐ อันนี้จะคล้ายๆ สตงบ้านเราค่ะ แล้วก็องค์การตรวจการแห่งรัฐที่ดูแลเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ
อ๋อ ครับครับ
ทั้งสององค์กรนี้ก็จะมารายงานผลงาน แล้วก็แผนงานในอนาคต รวมถึงมีรายงานผลการตรวจสอบเฉพาะเรื่องด้วย เช่น ผลการตรวจสอบการใช้งบประมาณปี สองพัน ยี่สิบสี่ แล้วก็ผลการติดตามการตรวจสอบของปีก่อนหน้าคือปี สองพันยี่สิบสาม
เป็นการโชว์กลไกตรวจสอบภายในภาครัฐนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีทางฝ่ายตุลาการด้วยนะคะ
อ่า ทางศาลทางอัยการ
ใช่ค่ะ ทั้งศาลประชาชนสูงสุด แล้วก็องค์การอัยการประชาชนสูงสุด ก็จะมารายงานผลงานแล้วก็แผนงานในลักษณะเดียวกันเลย คือทบทวน ห้า ปี วางแผน ห้า ปีข้างหน้า
ครับผม ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าทิศทางการทำงานของกระบวนการยุติธรรมในลาว
ถูกต้องค่ะ
เท่ากับว่าการประชุมนี้ครอบคลุมหมดเลยนะครับ ทั้งฝ่ายบริหารที่ดูผ่านแผนงานงบประมาณ ฝ่ายตรวจสอบ แล้วก็ฝ่ายตุลาการ เป็นภาพรวมการทำงานของรัฐที่น่าสนใจมาก
ค่ะ ครบถ้วนทีเดียว
แล้วตัวสภาแห่งชาติเองล่ะครับ ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ มีการประเมินผลงานตัวเองด้วยไหม
มีแน่นอนค่ะ และนี้น่าสนใจมาก เพราะว่านี่เป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของสภาแห่งชาติชุดที่ เก้า แล้วนะคะ
อ๋อ จริงด้วยสิครับ ครบวาระพอดี
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็จะมีการรายงานสรุปผลงานตลอดวาระ ห้า ปีเลย คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ผลงานปี สองพันยี่สิบห้า ของสภาชุดนี้เอง รวมถึงการกำหนดแนวทางสำหรับงานที่ยังค้างอยู่หรือต้องทำต่อเนื่องไปจนกว่าสภาชุดที่ สิบ จะเข้ามาทำงานค่ะ
เหมือนเป็นการส่งมอบงานสรุปบทเรียนก่อนจะส่งไม้ต่อ ซึ่งมันก็ต้องไปเกี่ยวกับการเลือกตั้งสภาชุดใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นหนึ่งในวาระสำคัญท้ายๆเลย คือการรับฟังรายงานเรื่องการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติชุดที่ สิบ
อ่า ชุดต่อไป
ค่ะ แล้วก็สมาชิกสภาประชาชนขั้นแขวงชุดที่ ห้า ด้วยที่กำลังจะมาถึง ถือเป็นการส่งสัญญาณเริ่มกระบวนการเลือกตั้งใหม่เลยค่ะ
ครับผม
แล้วพร้อมกันนั้นก็จะมีการมอบใบประกาศเกียรติคุณ แล้วก็ยืนยันการสิ้นสุดวาระให้กับสมาชิกสภาแห่งชาติชุดที่ เก้า ที่ทำหน้าที่มาจนครบวาระด้วยค่ะ
เป็นการปิดฉากอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ค่ะ เป็นการให้เกียรติกันไป
ฟังดูแล้วการประชุมครั้งนี้มีความหมายหลายชั้นจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องนโยบายกำหนดทิศทางประเทศ เรื่องการตรวจสอบการทำงานภาครัฐ แล้วก็เรื่องของตัวสถาบันนิติบัญญัติเองที่กำลังจะเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ ซ้อนกันอยู่หลายมิติ
แล้วกระบวนการพิจารณาในสภาล่ะครับ เขาทำกันยังไง มีการให้ความเห็น ลงมติอะไรพวกนี้ไหม
มีค่ะ สมาชิกสภาจะไม่ได้แค่มานั่งฟังรายงานเฉยๆนะคะ จะต้องมีการพิจารณาแล้วก็ลงมติรับรองในเรื่องสำคัญสำคัญหลายฉบับเลย
อย่างเช่น เรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น มติต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานของรัฐบาล องค์กรตรวจสอบ องค์กรตรวจการศาลอัยการ แล้วก็มติที่เกี่ยวกับงานของสภาแห่งชาติเองด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีกลไกสำคัญคือ คณะประจำสภาแห่งชาติค่ะ เขาจะนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าบทประกอบคำเห็น
บทประกอบคำเห็น คืออะไรครับ
ก็คือ ข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะต่อรายงานหลักๆ ที่เสนอเข้ามาค่ะ เพื่อให้สมาชิกสภาท่านอื่น ๆ ใช้ประกอบการพิจารณาให้มันรอบด้านมากขึ้น
อ๋อ เหมือนมีคณะทำงานหลักกลั่นกรองมาก่อนชั้นหนึ่ง แล้วก็ให้ความเห็นประกอบ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนอื่น ๆ อีกนะคะ ที่เข้ามาให้ความเห็นได้
แล้วครับใครบ้างครับ
ในเอกสารประกาศนะคะ ยังระบุถึงการรับฟังบทประกอบคำเห็น จากองค์กรสำคัญนอกสภาด้วย คือศูนย์กำลังแนวลาวสร้างชาติ แล้วก็องค์กรจัดตั้งมหาชนขั้นศูนย์กลาง
อ๋อ องค์กรภาคสังคม
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาจะให้ความเห็นต่อรายงานผลงานและแผนงานของสภาแห่งชาติเอง ซึ่งอันเนี้ยมันก็สะท้อนความพยายามที่จะรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ ในสังคม ก่อนที่จะไปสรุปหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ
กระบวนการเขาก็พยายามให้มีการรับฟังที่หลากหลายนะครับ ถึงแม้จะเป็นกลไกภายในหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องก็ตาม
ใช่ค่ะ
มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากที่เห็นในประกาศคือเขาเปิดช่องให้ประชาชนทั่วไปแสดงความเห็นได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือการเปิดสายด่วนหมายเลข หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก นะครับ
ค่ะ เปิดตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเลย ในช่วงเวลาราชการนะคะ ให้ประชาชนโทรเข้าไปได้เลย เสนอข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้
แล้วข้อมูลพวกนี้จะไปไหนต่อครับ
ทางคณะเลขาธิการสภาเขาก็จะรวบรวมค่ะ แล้วก็นำเสนอต่อที่ประชุมต่อไป ก็ถือเป็นความพยายามที่เอ่อน่าสนใจนะคะ ในการสร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็รับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชน
เป็นนกลไกที่น่าสนใจครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก็ตาม แต่ก็เป็นการเปิดช่องทางสื่อสารโดยตรงเลย
ค่ะ
เอาละครับ เราก็ได้เห็นภาพรวมของการประชุมสมัยสามัญครั้งที่ สิบ ของสภาแห่งชาติลาวชุดที่ เก้า กันไปแล้วนะครับ ดูเหมือนจะเป็นการประชุมที่เอ่ออัดแน่นด้วยเรื่องสำคัญจริง ๆ
ค่ะ เนื้อหาเยอะมากค่ะ
ถ้าให้สรุปแก่นของมันจริง ๆ ก็คือการมองย้อนอดีต ทบทวนผลงานอย่างรอบด้านเลย ทั้งสำเร็จทั้งบทเรียนในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็เอาบทเรียนนั้นมาวางแผนกำหนดทิศทางสำหรับ ห้า ปีข้างหน้า โดยเฉพาะการรับมือกับโจทย์ใหญ่ ๆ ของประเทศ
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเงิน แล้วก็ปัญหายาเสพติด
ครับ พร้อมๆกันนั้นก็ตรวจสอบการทำงานขององค์กรภาครัฐต่างๆ และก็เตรียมการเปลี่ยนผ่านสู่สภาชุดใหม่
ค่ะ ดิฉันอยากจะเน้นย้ำนิดนึงถึงความสำคัญของการประชุมครั้งนี้นะคะ มันเป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญของการเปลี่ยนผ่านจริง ๆ
ครับ เปลี่ยนผ่านยังไงบ้างครับ
คือไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายอย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงเรื่องของตัวสถาบันด้วย เป็นการปิดฉากการทำงานของสภาชุดที่ เก้า เพื่อประเมินผลงานทั้งหมด แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นการวางรากฐาน เตรียมการสำหรับสภาชุดที่ สิบ ที่จะมาจากการเลือกตั้งครั้งต่อไป
อืม เป็นช่วงเวลาของการสรุปบทเรียน ตั้งเข็มทิศใหม่ แล้วก็ส่งไม้ต่อ
ใช่เลยค่ะ คำนี้เลยส่งไม้ต่ออย่างแท้จริง ผลลัพธ์ของการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันเลยสำคัญมาก ๆ ต่อเส้นทางข้างหน้าของสปปลาวค่ะ
ครับผม
แล้วเรื่องการเปิดสายด่วน ห้าหนึ่งหก นะคะ แม้จะเป็นแค่ช่องทางหนึ่ง แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักในความสำคัญของการรับฟังเสียงประชาชนนะคะ ในกระบวนการกำหนดนโยบายระดับชาติ
ครับ ก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจนะครับว่า เสียงเหล่านั้นจะถูกนำไปพิจารณามากน้อยแค่ไหน ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศต่อไป
ค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นภาพได้ลึกขึ้นชัดเจนขึ้นมากเลยครับ
ยินดีค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะชวนท่านผู้ฟังทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับว่า ในบรรดาเรื่องราวมากมายที่คุยกันมา ทั้งการทบทวนแผน ห้า ปี วางแผนใหม่ แก้ปัญหาระดับชาติ เตรียมเลือกตั้ง สารพัดเรื่องเลย
ค่ะ
ถ้าจะต้องเลือกตัวชี้วัดแค่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะบอกได้ว่าการประชุมครั้งนี้มันประสบความสำเร็จ จริง ๆ แล้วก็ส่งผลดีต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวลาวอย่างแท้จริง ในอีกสักปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ยตัวชี้วัดนั้นควรจะเป็นอะไร ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ